ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมร ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเรียนกำลังเสนอเครื่องดื่มให้กับท่านผู้ฟังได้เลือกดื่มให้ชื่นใจหลากหลายชนิดมาแล้วนะคะ คิดว่าท่านผู้ฟังคงจะจำคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ได้สำหรับในวันนี้จะขอนำเสนอเครื่องดื่มยอดฮิตสุดฮอตของชาวกัมพูชาอีกสักชนิดหนึ่งก็คือ ตึกกรอลก ตึกกรอลก แปลว่าน้ำปั่นค่ะ คำว่ากรอลก กรอลก แปลว่าปั่น หรือแปลว่าคลุกก็ได้ค่ะ ตึกกรอลก ตึกกรอลก ที่แปลว่าน้ำปั่นเนี่ยนะคะ เป็นเครื่องดื่มซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะในสังคมเมืองของชาวกัมพูชาค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมขายกันในช่วงเวลาตอนเย็นต่อไปจนกระทั่งถึงช่วงกลางคืนนะคะ จะมีร้านเนี่ยขาย ตึก กรอลก ตึกกรอลกจะมีร้านขายน้ำปั่นเนี่ยอยู่รวมกับร้านอาหารยามราตรีนะคะตามริมถนนทั่วๆไปนะคะ หรืออาจจะตั้งร้านขายอยู่ตามชุมชนต่างๆ ตึกกรอลก ตึกกรอลก น้ำปั่น เขาจะนำผลไม้หลากหลายชนิดไปปั่นรวมเข้ากับน้ำเชื่อมที่เรียกว่าตึกเซโร แล้วก็ใส่นมค่ะ ตึกดอกโก รวมทั้งใส่น้ำแข็งคือตึกเกาะ ผู้ซื้อเนี่ยจะใส่ผลไม้รวมได้หลากหลายชนิดตามที่ต้องการ และที่นิยมก็คือจะนิยมใส่ทุเรียนนะคะ รวมลงไปปั่นด้วย และนอกจากนั้นเนี่ย อาจจะใส่ไข่แดงดิบไข่ไก่เนี่ยนะคะเอาเฉพาะไข่แดงดิบๆลงไปปั่นด้วยก็ได้ก็ได้ ราคาตามปกติก็จะขายกันอยู่แก้วละสามสิบนะคะสี่สิบหรืออาจจะถึงห้าสิบบาทแต่ถ้าท่านเลือกผลไม้เพียงชนิดเดียวโดยเฉพาะเป็นผลไม้จากต่างประเทศเช่นพวกสตรอเบอรี่พวกอะโวคาโดนะคะ ราคาตามปกติแก้วละสามสิบบาทสี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทถ้าเลือกผลไม้เพียงชนิดเดียวราคาก็จะแพงกว่าใส่ผลไม้รวมโดยเฉพาะผลไม้นอกจำพวกอะโวคาโดสตรอเบอรี่แพชชั่นฟรุตนะคะ ราคาจะแพงกว่าผลไม้ประเภทอื่นๆ คนวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นก็วัยรุ่นเนี่ยชอบดื่ม ตึกกรลก ตึกกรลกหรือน้ำปั่นเนี่ยกันมากนะคะ ต้องการใส่ผลไม้อะไร ไม่ใส่อะไร หวานมากหวานน้อยนะคะ ชอบอย่างไรก็บอกผู้ขายได้ค่ะ ตึกกรลก ตึกกรลก แปลว่าน้ำปั่นค่ะ ค่ะ วันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึก